The Addict เสพติดความหลงใหล เติมไฟให้ชีวิตคุณ
Welcome to Ad Addict Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ad Addict Podcast ตอนที่ เจ็ดสิบสาม กับผม เพิร์ท พงษ์ปิติผาสุขยืดครับ วันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันนะฮะก็ในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็หยิบจับเทคนิคนะฮะที่น่าสนใจนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับวันนี้ครับเราก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะฮะหรือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ผมเชื่อว่าน่าจะค่อนข้างเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะฮะก็คือกลยุทธ์การปั้นแบรนด์ให้โดดเด่นบน Twitter นั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะฮะในช่วงที่มีโควิดหรือว่ามีอะไรต่างๆมาเนี่ยเราก็เริ่มเห็นเนาะว่า Twitter ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มีโอกาสในการสื่อสารให้กับแบรนด์ได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ล่าสุดนะครับทาง Twitter เนี่ยเขาก็ได้มีการออกคำแนะนำนะครับเป็นเจ็ดกลยุทธ์ในการปั้นแบรนด์ให้โดดเด่นบน Twitter มาให้เราศึกษากันนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับว่าเจ็ดกลยุทธ์นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับลองไปฟังกันดูได้เลยครับ สำหรับกลยุทธ์อย่างแรกนะครับในการปั้นแบรนด์ให้โดดเด่นบน Twitter นะครับอย่างแรกครับคือแบรนด์เนี่ยจะต้องสื่อสารด้วยการรับฟังนะครับลองดูเลยครับว่าณช่วงเวลานั้นๆเนี่ยคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับคนที่เขาใช้งานอยู่ใน Twitter เนี่ยเขากำลังอยากจะสนใจอยากจะฟังอยากจะได้ต้องการข้อมูลเรื่องราวอะไรบ้างนะครับตัวอย่างเช่นเนื้อหาอะไรที่มันเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเขาณเวลานั้นหรือเปล่านะฮะอย่างตัวอย่างของที่ทาง Twitter ยกมานะครับก็คือการโปรโมทการซื้อของใน เซเว่น อีเลฟเว่น อย่างไรให้ปลอดภัยซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลอันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนพวกเราเนี่ยก็น่าจะอยากรู้กันมากๆเลยนะฮะในช่วงแรกๆที่มีสถานการณ์โควิดเอ๊ะตกลงเราต้องใส่หน้ากากเราต้องเข้าไปมาตรการสแกนอะไรยังไงบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่แบรนด์เนี่ยจำเป็นเลยครับที่ต้องทำความเข้าใจนะฮะเราก็ดูว่าเอ๊ะคนเนี่ยเขาอยากจะรับฟังอะไรจากแบรนด์เราหรือว่าอยากจะฟังอะไรเนื้อหาอะไรที่แบรนด์เราสามารถช่วยเล่าในเรื่องนั้นๆได้นะครับและนี่ก็คืออย่างแรกนะฮะคือต้องสื่อสารด้วยการรับฟังครับ และสำหรับกลยุทธ์อย่างที่สองครับก็คือแบรนด์เนี่ยจะต้องสื่อสารด้วยเป้าหมายของแบรนด์นะฮะเป้าหมายของแบรนด์เนี่ยคือยังไงก็คือเวลาที่เราจะทำการสื่อสารอะไรบางอย่างนะครับอย่าลืมอย่างที่ผมเนี่ยจะแนะนำแล้วก็คอยย้ำอยู่ในหลายๆตอนที่เคยพูดมานะครับว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะทำการสื่อสารก่อนที่เราการจะทำการตลาดอะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องหาวัตถุประสงค์หาเป้าหมายที่มันชัดเจนนะครับไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เราทำการสื่อสารหรือว่าทำโฆษณาทำการตลาดอะไรไปเนี่ยมันก็อาจจะแบบเฮ้ยแบบออกนอกทางได้นะฮะดังนั้นก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนซึ่งในกลยุทธ์นี้นะครับทาง Twitter ก็แนะนำเหมือนกันนะฮะว่าถ้าสมมติเนี่ยแบรนด์เนี่ยตั้งใจเลยว่าณช่วงเวลาที่มันมีการระบาดโควิดเนี่ยแบรนด์ต้องการเป็นตัวอย่างที่ดีหรือว่าต้องการแสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ในการตอบแทนสังคมอะไรบางอย่างนะครับมันก็จะมีวิธีในการสร้างสรรค์คอนเทนต์หรือว่าสร้างสรรค์การสื่อสารให้มันเหมาะสมนั่นเองนะครับดังนั้นก็ลองดูครับว่าเป้าหมายของเราที่จะสื่อสารณช่วงเวลานั้นคืออะไรนะฮะแล้วก็ลองหาวิธีการสื่อสารที่มันเหมาะสมแล้วก็ตรงตามเป้าหมายนั่นเองครับ และสำหรับกลยุทธ์อย่างที่สามนะครับคือแบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยการยกตัวอย่างให้เห็นภาพนั่นเองนะฮะเพราะว่าเวลาที่เราทำการสื่อสารไปเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าเราพูดออกไปโดยที่แบบว่าบอกลอยๆเนาะว่าฉันเนี่ยต้องการให้ข้อมูลอันนี้ฉันต้องการตอกย้ำในเรื่องนี้แต่มันไม่มีตัวอย่างไม่มีสิ่งที่มันเห็นภาพเห็นเป็นเหมือนการกระทำที่ชัดเจนของแบรนด์ว่าเราเนี่ยโอ้โหทำสิ่งนั้นจริงๆนะครับหรือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นๆจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้คนเนี่ยโดยเฉพาะใน Twitter นะฮะเขาอาจจะไม่สนใจหรือว่าไม่ได้เข้าใจไม่ได้รู้สึกว่าเออแบรนด์เราเนี่ยทำในเรื่องนั้นจริงๆก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยแบรนด์ที่เราอยากต้องการสื่อสารใน Twitter นะฮะอย่าลืมหาตัวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยมาสอดแทรกประกอบในสิ่งที่เราสื่อสารไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้น้ำหนักในการสื่อสารของเราเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คืออย่างที่สามครับคือการสื่อสารด้วยตัวอย่างนั่นเองครับ และสำหรับกลยุทธ์อย่างที่สี่นะครับก็คือการที่แบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยไอเดียใหม่ๆนั่นเองนะฮะคือจริงๆในช่วงที่มีวิกฤตโควิดหรือว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับอย่างที่เรารู้กันว่าเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆเนี่ยโหมันก็ต้องแบบประหยัดงบไว้นะฮะมีอะไรก็ต้อง save save ไว้ก่อนเนี่ยทำให้หลายๆแบรนด์นะครับก็เปลี่ยนแผนเนาะแทนที่จะมีการออกสินค้าใหม่ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่บริการใหม่นะฮะก็อาจจะมีการหยุดพักไว้ก่อนแต่ตามสถิตินะฮะของเนลสันเนี่ยเขาก็เคยมีการบอกไว้เลยครับว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์นะฮะที่มีการเปิดตัวใหม่ๆในช่วงนี้เนี่ยถ้าแบรนด์ไหนมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยจะทำให้มี share of voice นะครับเพิ่มขึ้นมากถึง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของการเติบโตโดยทั่วไปเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่หลายๆแบรนด์นะฮะอาจจะต้องมองดูว่าณเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เนี่ยคนเรามีความต้องการอะไรเกิดขึ้นไหมนะฮะแล้วอาจจะมีสินค้าหรือบริการอะไรที่แบรนด์เราเนี่ยเหมาะสมในการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยตอบโจทย์นะครับแทนที่จะทำการสื่อสารอย่างเดียวในช่วงนี้แต่ว่าเป็นการมอบประสบการณ์มอบสินค้าหรือบริการใหม่ๆให้ผู้บริโภคณช่วงเวลานี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่จะสามารถสร้างแบรนด์ได้อย่างดีมากๆเลยด้วยนะครับดังนั้นก็ลองดูครับว่าเราเนี่ยจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆหรือว่ามีไอเดียในแง่ของสินค้าหรือบริการอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ไหมนะครับถ้ามีก็ลุยเลยครับ และสำหรับกลยุทธ์อย่างที่ห้านะครับก็คือแบรนด์เนี่ยจะต้องทำการสื่อสารด้วยการเชื่อมต่อนะฮะเพราะว่า Twitter ครับเขาได้มีการเผยสถิติมาครับว่า สามในสี่ ของผู้ใช้งาน Twitter เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับผู้อื่นได้มากขึ้นนะครับในขณะที่เขาใช้งาน Twitter อยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าแบรนด์ไหนต้องการทำการตลาดใน Twitter นะฮะก็ไม่ควรแบบเหมือนว่าพูดจากแบรนด์ลงไปอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าต้องทำไอเดียหรือว่าการสื่อสารยังไงที่มันทำให้คนเนี่ยเขาได้มีการเชื่อมต่อซึ่งกันและกันนะครับตัวอย่างเช่นอ่ะการจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาในออนไลน์นะฮะหรือว่าการร่วมฉลองในวาระโอกาสวันสำคัญอะไรต่างๆนะฮะหรือว่าหาอะไรที่มันมีกิจกรรมที่ทำให้คนเนี่ยเขาอยากจะมาแบ่งปันกันอยากจะมาคอนเน็กนะครับทำให้เขาเนี่ยได้เหมือนอยู่ในสังคมที่เขาเนี่ยต้องการมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นนะฮะแบรนด์ก็ต้องลองดูเลยนะครับว่าเฮ้ยทุกวันนี้การสื่อสารที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยมันเป็นแบบการที่แบรนด์เราบอกไปตรงๆอย่างเดียวหรือเปล่านะครับลองค่อยๆนะฮะหาไอเดียที่มันแบบว่าสร้างความสัมพันธ์สร้างการเชื่อมต่อให้เขาเนี่ยได้มีการพูดคุยส่วนร่วมกับคนอื่นมากขึ้นด้วยเนี่ยมันก็มีโอกาสจะทำให้แบรนด์เราเข้าเป็นหนึ่งในใจคนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และสำหรับกลยุทธ์อย่างที่หกนะครับก็คือแบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยความรวดเร็วนะครับแน่นอนว่าความรวดเร็วเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆนักการตลาดแล้วก็นักโฆษณาเนี่ยน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะฮะว่าเฮ้ยมันมันสำคัญมากอะนะปัจจุบันนี้เวลาเราสื่อสารในโลกโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์การทำโฆษณาการทำอะไรต่างๆนะฮะอย่างคอนเทนต์ที่แบบได้ความนิยมมากๆนะครับไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีนะฮะก็คือ real time content นะฮะที่เวลามีกระแสหรือต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นหลายๆแบรนด์นะครับสามารถหยิบจับกระแสนั้นๆมาหาโอกาสในการสื่อสารให้แบรนด์เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องนั้นๆได้อย่างน่าสนใจแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยโอ้โหเกิดการพูดถึงแบบเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณต้องการสื่อสารลงไปใน Twitter ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางที่แบบว่ารวดเร็วมากๆกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับ คืออย่าง Facebook เนี่ยก็อาจจะประมาณชั่วโมง สอง ชั่วโมงเนาะ หลังจากมีเหตุการณ์อะไรเราก็จะเห็นข่าวนั้นๆ แต่ว่า Twitter เนี่ยมันดูเป็นรายนาทีเลยนะครับ ดังนั้นแบรนด์นะฮะจะต้องทำยังไงก็ได้ครับ เราจะต้องมีการสื่อสารที่รวดเร็วนะครับ ทั้งในแง่การนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆนะครับ หรือว่าการ production ในการที่เราจะต้องปรับตัวอะไรต่างๆ จากสถานการณ์วิกฤตที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นก็ลองดูครับ แบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยความรวดเร็วนั่นเองครับ และสำหรับกลยุทธ์อย่างที่เจ็ดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกลยุทธ์สุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็คือการที่แบรนด์เนี่ยจะต้องสื่อสารด้วยพลังบวกนั่นเอง โดยข้อมูลจากการสำรวจของ Twitter นะฮะ บอกไว้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งาน Twitter นะครับ เขาจะมองว่าแบรนด์เนี่ยควรมีส่วนช่วยเพิ่มพลังบวก แล้วก็ควรโปรโมทเรื่องราวดีๆ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยอาจจะมองข้ามส่วนนี้ไปเนาะ แบบเห็นใน Twitter เป็นที่ที่แบบเน้นดราม่า เน้นเรียลไทม์ เน้นต่างๆนะฮะ แต่ว่าพอมีกลยุทธ์ข้อนี้ที่ทาง Twitter แนะนำมา ผมคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญมากๆนะ ลองดูนะฮะว่าเฮ้ยมันมีเนื้อหาหรือว่ามันมีข้อมูลอะไรที่มันเป็นเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยมันดีมากขึ้นเนี่ยสามารถแบ่งปันลงไปในช่องทาง Twitter ได้ไหมนะครับ แล้วแบรนด์เราเนี่ยควรจะแบ่งปันเรื่องอะไรนะฮะ ซึ่งอาจจะเป็นประสบการณ์ที่มันแบบเฮ้ยค่อนข้างน่าประทับใจมากๆเลยนะ มี feedback ของลูกค้ามาอย่างนี้ มีเรื่องราวดีๆที่แบรนด์เราไปเจอมาแบบนี้ มีข้อมูลดีๆที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะต้องรู้เพื่อส่งเสริมสังคมเรื่องการแบบนี้นะฮะ มันก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่แบรนด์เนี่ยก็ควรจะให้ความสำคัญกันนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแบรนด์มีการสื่อสารเชิงบวกแบบนี้เยอะๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้ใจของผู้ที่อยู่ใน Twitter มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้องลองดูครับว่าการสื่อสารของเราเนี่ยอย่าแบบเล่นตามกระแส อย่า อย่าจะดราม่าอย่างเดียวนะครับ ลองหาข้อมูลดีๆ หาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆใน Twitter กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายในวันนี้นั่นเองนะครับ คือการสื่อสารในเชิงบวกนั่นเองครับ และนี่ก็คือ เจ็ด กลยุทธ์ปั้นแบรนด์ให้โดดเด่นบน Twitter นะครับ จาก Twitter โดยตรงเลยนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนมากๆนะครับ ในณช่วงเวลาที่เป็นสถานการณ์วิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ หรือว่าหลังจากนี้เนี่ยผมก็คิดว่าในข้อมูลของแต่ละอันพวกนี้เนี่ยก็สามารถหยิบจับไปใช้ต่อได้อย่างแน่นอนนะฮะ ก็เดี๋ยวขอทบทวนสั้นๆอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ว่า เจ็ด กลยุทธ์ที่วันนี้ผมหยิบจับจาก Twitter มาแบ่งปันเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกครับก็คือการที่แบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยการรับฟังครับ อย่างที่สองครับคือแบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยเป้าหมายของแบรนด์ที่ชัดเจน และอย่างที่สามก็คือแบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยตัวอย่าง และอย่างที่สี่ก็คือแบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยไอเดียที่สดใหม่นะครับเป็นไอเดียใหม่ๆ และอย่างที่ห้าก็คือแบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยการเชื่อมต่อนะครับทำยังไงให้คนเนี่ยเขาได้มีการ connect กันและกัน และอย่างที่หกครับก็คือแบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยความรวดเร็วครับ และอย่างที่เจ็ดก็คือแบรนด์จะต้องสื่อสารด้วยพลังบวกนั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมย้ำไปในหลายๆตอนนะครับ ว่าถ้าใครเนี่ยมีคำแนะนำหรือว่ามีเนื้อหาอะไรที่ต้องการให้เราเนี่ยหยิบจับมาแบ่งปันมาเล่าให้ฟังสั้นๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถแนะนำมันเข้ามาได้นะครับ ในช่องทางโซเชียลมีเดียทุกอันเลยนะครับของ Ad Addict นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับไปติดตามรับฟังรายการอื่นๆในช่องของ The Addict Podcast ของเราได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอัดแน่นนะฮะ รายการแต่รายการคือแบบโอ้โห เรียกได้ว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากนะครับ แล้วก็ผู้จัดแต่ละคนเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นระดับแบบว่าผู้บริหาร เป็นระดับแบบคนที่คลุกคลีอยู่กับเรื่องนั้นๆจริงๆนะครับ ก็สนใจเรื่องอะไรก็ลองไปฟังกันดูได้นะครับ ไว้เจอกันตอนหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
Thank you for listening at Addict Podcast.